สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้พาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุด ตัวละครระดับ SP ตัวแรกของเกม อย่างคุณอาริมะธาตุมืด วันนี้ผมจะเปิดทั้งหมด 84 ตัว และเพชรอีก150,000มาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหนตัวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า
เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง MORMING เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนนี่ก็อยู่กับช่อง Nnextch กับเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดตัวละครระดับ SP ตัวแรกของเกมอย่างคุณอาริมานนะครับมาดูกันว่า 150,000 เพชรของเราเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 300,000 ก็จะ 2 ล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครกดภาพคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man และเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครได้เลยนะมีชื่อเขียวแล้วก็ติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับแล้วก็กดมาที่ระดมคาร์นิวัลนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ 84 นะครับกับเพชรอีก150,000นะมาดูกันว่าผมจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับในกล่องเนี่ยถ้าสมมติว่าผมได้อาริมะเนี่ยผมก็จะยัดดาวนะครับถ้าผมได้เหรียญอัพดาวนะผมก็จะยัดดาวให้อาริมะนะครับถ้าผมได้เหรียญ skill เนี่ยผมจะไปให้ฮิเดะของผมนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นระดับ A นะครับแล้วก็ถ้าผมได้กล่องเนี่ยผมก็อาจที่จะนะครับอาจที่จะทำ อุตะแสงนะ อาจจะทำอุตะแสงนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมไม่มีองค์กรก็เริ่มมาแล้วนะผมก็อาจจะทำอุตะแสงนะมาดูกันว่า หมดเนี่ยผมจะได้ทั้งหมดกี่ดาวจัดไปได้10ใบแรกก่อนเลยนี่ไงมาถึงก็เกลือเลยว่าดาวฟุบว่าดาวไปแล้วก็ปัดเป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 แล้วฟุบแล้วก็ข้ามฟุบนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ท้องฟ้ามันไม่ใช่สีม่วงทำไมมันได้หัวดาวมาโอเครอบที่2มาฟุบนี่แหละ รอบนี้ผมจะไม่วาดดาวนะผมจะกดที่ปลายเก้าอี้แล้วกดข้ามนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะท้องฟ้าก็ไม่ม่วงได้หวยทองได้ไงวะรอบที่3นี่รอบเนี้ย วาดดาวก่อนเลยผมว่าเกมบั๊กใช่ผมปะ ฟุบนี่ไง3รอบเขาเกลือจัดรอบสี่มาไหมคุณอาริมะ โอเคผมจะวาดดาวแล้วก็ปัดเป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 ปุ๊บโบะนี่ไงพี่น้องบินนะโห4รอบได้ตัวละคร 3ตัวซึ่งไม่มีอาริมะนะรอบที่5มาแน่ปุ๊บอาริมะรอบนี้ละนี่แหละ2ตัวละครเงี้ยอาริมะ2ตัวติดใช่ผมปะ ปุ๊บปัดเป๋ปัดเป๋ปัดเป๋แล้วก็ข้ามโบอาริมะ อุ้ย อาริมะไม่2ตัวแต่ได้เหรียญ skill อ่ะทุกคนโอเคเท่ากับว่าผมเปิดมา5รอบเนี่ยผมได้อาริมะมา1ตัวกับเหรียญ skill นะโอเครอบที่6ต้องมาละปุ๊บนี่ไงสีม่วงมาแล้วครับสีม่วงมาก็ข้ามมาครับปุ๊บไม่ต้องปัดเป๋ครับอุ้ยอาริมะอีกแล้วครับอาริมะครับ100รอบเท่ากับได้อาริมะมา2ตัวจัดต่อเลยครับฟึบไปครับ ปึ๊บกดข้ามไปเลยนะไม่ต้องว่าดาวหูได้ลิงว่ะไอ้ลิงหน้าแดงนะโอเคไปต่อปึ๊บโอเครอบนี้ม่วงแล้วนะครับปึ๊บม่วงกดแล้วกดข้ามโบ๊ะเข้าไปหนึ่งที เหรียญอัพดาวครับโคตรสุดครับน้องๆไปต่อครับปึ๊บนี่ครับสีม่วงอีกแล้วครับปึ๊บไปครับปึ๊บแล้วกดข้ามโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีนี่ไงเหรียญดาวอีกแล้วนะโอเคปึ๊บแล้วก็วาดดาวไปปึ๊บแล้วก็ทำการนะครับปึ๊บกดไปเก้าอี้แล้วกดข้ามโบไปหนึ่งทีมาดูกันว่ารอบที่100เนี่ยเราจะได้อะไรจากกล่องฟึบโบนี่ไงได้กล่องมาทำอุตาถือว่าสวยเนี่ยถือว่าสวยโอเคคราวนี้แหละเริ่มที่จะเสียเพชรแล้วนะฟึบไป ปึ๊บกดดาวไปก่อนหนึ่งทีนะแล้วกดที่ปลายเก้าอี้แล้วกดข้ามโบอุ้ยอาริมาอีกแล้วครับน้องๆโคตรสุดครับไป ปึ๊บมาครับวาดดาวครับแล้วกดข้ามไปเลยครับฟึบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วก็กดเปิดต่อฟึบนี่ครับสีม่วงมาอีกแล้วครับสีม่วงมาอีกแล้วกดข้ามไปฟึบโอเคเหรียญดาวโคตรตึงอะครับฟึบมาครับจะได้ทำอุตาแสงแบบดาวตันไงโอเคไปต่อ ปึ๊บ พิงหุ้ยรอบนี้2ตัวอีกแล้วไปต่อปุ๊บนี่ไงอุ้ยเหรียญ skill 3เหรียญว่ะโคตรสุดจัดโคตรโหดโคตรอันตรายอันนี้คือดีนะเอาไปทำฮิเดะต่อฟืบฟืบฟืบวาดไปฟืบแล้วกดข้ามโอเคได้พี่น้องบินนะไปต่อครับฟืบรอบนี้เกลือนะฟืบไม่ต้องไปปัดเป๋ละโอเคได้ไอ้นากินะไปต่อฟืบนี่แหละสีม่วงอาริมามาโบะเหรียญ skill อย่างนี้สวยเลยไปต่อ ฟืบฟืบโบะโอเครอบสุดท้ายปุ๊บ ไม่ได้อาริมะว่ะทุกคน ปุ๊บโบ๊ะเข้ามานี่ไงอาริมะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมด200นี่ครับ ตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมด200มาดูกันว่าผมสามารถอัพอาริมะเนี่ยให้เป็นได้กี่ดาวนะโอเค โอเค ปึ๊บเท่ากับว่าอาริมะของผมเนี่ย3ดาวนะแต่ถ้าผมยัดต่อเนี่ยผมสามารถทำได้นะ ผมยัดตรงนี้ต่อผมสามารถทำได้เลยนะถ้าผมใช้เหรียญดาวนะแต่ก่อนอื่นนะผมขออนุญาตนะ ทำให้มันเป็น S S S กันดีกว่า ไป ปุ๊บโบไหมติดไหม โบโอ้โหได้มันเหรียญเดียวรั่วเลย ปุ๊บต่อโบโอ้โห สงสัยจะได้เปิดเพิ่มมานะดูจากสภาพสงสัยจะได้เปิดเพิ่มนะโอเคเปิดต่อก็ได้นะครับไปไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมอะไปปุ๊บนี่ ปุ๊บแล้วก็วาดดาวปุ๊บแล้วก็ปัดเป๋ปัดเป๋ฟึบโบเข้าไปหนึ่งทีโอเคได้ไอ้ลุงนะไอ้ลุงงอกโอเคกดข้ามมาเลยปุ๊บนี่เหรียญดาวสวยเหรียญดาวนี่ผมต้องการมากๆนะเพราะว่าผมจะได้ไปทำอุตาแสงนะครับปุ๊บไปข้ามไปนะครับ ปุ๊บโอเคปุ๊บวาดดาวครับแล้วก็ทำการปัดเป๋นะพอเข้า cutscene ผมปุ๊บปัดเป๋นะปุ๊บโอเคเหรียญดาวยักษ์สวย ปุ๊บไปจะได้ยัดอาริมะเลยไงถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาก็ยัดดาวก็ได้ ปุ๊บโอเควาดดาวครับแล้วก็ข้ามโบไปหนึ่งทีโอเคริเซนะปุ๊บโบโอ้โห ปุ๊บ โบไป ปุ๊บ โบอาริมะไหมสวยอาริมะไปรอบที่100ฟุบ ดูกันว่าได้อะไรโอเคได้เหรียญ skill โอเคเหรียญ skill ก็ดีเท่ากับว่า150,000ในเหลือ20,000เพชรแล้วนะเปิดมา300นะครับ300นี่รั่วเลยนะโอเค300ก็รั่วเลยก็ยัดต่อไปปุ๊บโอเคผมสามารถทำให้เป็นดาวตันได้เลยนะตอนนี้นะโอเคผมยัดดาวตันไปเลยนะ ปึ๊บแล้วก็โบยา อาริมะดาวตันเป็นเทพร้อยนะครับสำหรับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะยัดได้เท่าที่ยัดนะฟื้อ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 เฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะต้องปรับแต่งแล้วว่ะเหมือนจะต้องปรับแต่งแล้ววัสดุเราไม่พอว่ะ ปึ๊บเห็นปะวัสดุไม่พอนะขาดไอหินม่วงนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมกดปรับแต่งแล้วทำไมมันไม่มีอ๋อหินม่วงมันต้องลงด่านนะกัดกะโหลกทุกคน มันต้องลงด่านอ่อนเว้ย โอเคเดี๋ยวค่อยไปแลกของนะช่วงนี้คือรั่วจัดเลยละมา ปึ๊บยัดไป ยัดไป ยัดไป ปึ๊บยัดไปอีก ปึ๊บดาวตันเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเขาตึงอ่ะครับน้องๆ ปึ๊บโอเค อันนี้ยัดดิวว่ะ ยัดดิวยัดไปเลยยัดไปเลยโอเคไปยัดไปอันนี้เก็บไว้นะยังไม่ต้องยัดนะช่วยเหลือเดี๋ยวก็มาเปิดไปปึ๊บโบะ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 ไปปึ๊บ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  ปึ๊บยาวยาวไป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  ปึ๊บเราเข้าไปปรับแต่งนะเพราะมันไม่พอนะปึ๊บไป แต่เอาเท่าที่ได้นะเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ไหวนะครับอย่าไปซีเรียสนะ มันก็ไม่ใช่ทีมหลักผมด้วยนะแต่ผมอยากไปเปลี่ยนในทีมรองไงทีมรองที่เป็น T C G แล้วก็ข้ามไปฟุบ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 ปลดหมดนะปลดหมดวันนี้ยัดหมดนะครับฟึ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 บเรียบร้อยโอเคลงมือสุขีนี่ปลดไปด้วยเป็นไงปลดปุ๊บแล้วกดรับของแล้วกดรับของโอเคแล้วก็อัพซีเซลนี่ยัดไปก่อนนะมีแล้วก็ใส่ไปก่อนโอเคศักยภาพนี่มีอันนี้ไหมโอ้โหอันนี้ไม่มีด้วยไม่เป็นไรแต่อันนี้เรามีของเยอะนะก็กดเปิดไปฟืบแล้วก็เปิดไปครับฟืบเปิดไปครับเปิดไปครับเปิดไปครับเดี๋ยวค่อยมายัดเวลนะเวลนี่ต้องไปลงในด่านแน่นอนนะคือ ผมไม่มีของนะครับสำหรับนี่เห็นไหมของมืดผมไม่มีนะแต่ถ้าแลกร้านมิตรภาพนี่ก็แลกได้อยู่ก็แลกไป โอเคมา ปึ๊บ มาด่วนมาก เห็นไหม โอเคพอได้อยู่ ปุ๊บต้องเหมือนจะต้องแลกไอ้สีอันนี้ย่อยๆเยอะๆนะเพิ่งเวล100เองนะตอนนี้รั่วนะ <laughs> ได้กดทั้งวันแน่นะวันนี้นะโอเคฟืบไปต่อ ฟืบไป ฟืบไปเดี๋ยวผมค่อยเอาเหรียญ skill ไปยัดฮิเดะให้เป็น SSS นะครับเพราะว่ามันยัง ไม่เป็น SSS นะผมค้างไว้นานแล้วแหละตอนนั้นผมไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะจริงๆผมไม่ค่อยอยากเล่นนะใจผมนะไม่ค่อยอยากเล่นนะเท่าไหร่นะไป โบโอ้โห รั่วเลยรั่วเลย <laughs> ยังไม่ S S S อีกแล้วโอ้โหไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำการเปิดนะครับผมคิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะตึงแล้วสำหรับคุณอาริมานะ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนะครับ แล้วก็ทำให้ไปเลเวล 300เองนะผมก็ได้ทำการเปิดให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับ อย่าลืมส่ง NNEXT ของเราไป 2 ล้าน sub นะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวมันเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม